สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวเป้ ลำดวน channel ครับ มื้อนี้บ่าวเป้พามาเบิ่งมะละกอหรือบักหุ่ง ภาคอีสานเฮาเอิ้นบักหุ่งเนาะครับเนาะ แต่ภาษาสากลภาคกลางเพิ่นเอิ้นมะละกอ ภาษาอังกฤษบักปะยา ป๊อกป๊อก เพิ่นว่า ต้นบักหุ่งบ้านบ่าวเป้ครับพี่น้อง ต้นนี้หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เป็นต้นพุ้นบัดหน่วยน้อย หน่วยน้อยครับต้นพุ้นครับ สงสัยคนละพันธุ์กันละมั้งครับเนี่ย ต้นหนึ่งหน่วยใหญ่ ต้นหนึ่งหน่วยน้อยว่าซั่น แต่ก่อนมีหลายต้นครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามต้น บักหุ่งครับ บักหุ่ง ต้นนี้หน่วยน้อยครับพี่น้อง เห็นไหม แต่ว่าต้นบักหุ่งนี่ใหญ่เร็วครับพี่น้อง โตเร็ว หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อยู่สองหน่วยพี่น้อง ช่วงนี้อากาศยามเช้าเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้อง อยู่ภาคอีสาน ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว พามาเบิ่งบักหุ่งครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ